น้องฟองฉี่ออกมาแล้วมันมีเลือดติดออกมาแล้วมันเป็นหลายวันแล้วครับสงสัยก็เลยว่าน้องฟองป่วยหรือเปล่าผมจะให้ทุกคนดูอย่างนี้ก่อนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับก็คือตัวของน้องฟองตอนนี้นะ
ขนไม่ขึ้น
ป๊าป๊าพูดดังหนูกลัวหรอ หนูกลัวนะแม่หนูไม่กลัวป๊าป๊าหรอกหนูกลัวทำไมอะคะป๊าป๊าเองค่ะ
ยกแขนให้
ดูหน่อยดูหน่อย
ขนตรงนี้อะครับทุกคนช่วงตัวสังเกตไหมครับว่าขนมันไม่ขึ้นเป็นมานานมากแล้วนะมันมากๆแล้วน้องฟองเคยถามคุณหมอนะครับคุณหมอบอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์เนื่องจากน้องฟองเนี่ยตัวเล็กพอเป็นไซส์ teacup ปั๊บเนี่ยกรรมพันธุ์เนี่ยมันจะอ่อนแอกว่าตัวโตๆแบบอาฟงฟ่านๆมาเฟียก็เลยทำให้อาจจะป่วยง่ายทีนี้เนี่ยก็สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นเลยมาดูตรงนี้ขนไม่ขึ้นมานานมากแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเป็นจุดเลยเป็นดวงเลยอันนี้ยังดีนะยังขึ้นมาเป็นเหมือนหมาไหน <laughs> แต่ว่ากินดีอยู่ดีนะครับทุกคนอ้วนท้วมสมบูรณ์ปกติเลยนะป๊าป๊าพูดดังไม่ได้เลยโอเค มันจะมีก้อนอะไรขึ้นมาผมก็สงสัยมันมองเห็นไหมพี่ก๊อต
นูน
หรือเป็นไขมันอันนี้ไม่รู้จริงๆนะแต่ประเด็นสำคัญคือตอนนี้น้องฟองเขาปัสสาวะเป็นเลือดแล้วมันเข้มขึ้นเรื่อยๆผมก็เลยสงสัยว่าน้องฟองเนี่ยป่วยเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะพาน้องฟองไปหาหมอแดงแบบ
เข้มมาก
ใช่ปัสสาวะเป็นเลือดผมไม่แน่ใจว่าเป็นนิ่วหรือเปล่าอาจจะเป็นนิ่ว
ไม่น้องฟองไม่เป็นอะไร มองหน้าป๊าป๊าเลย
เอาป๊าป๊าอยู่นี่ค่ะป๊าป๊าช่วยหนูได้อยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวหรอกนะ มีใครพร้อมไปหาคุณหมอยัง <laughs> น้องฟองค่ะน้องฟองไม่ต้องใส่เสื้อเนาะ
ไม่เป็นไรเอาอันนี้ข่มไว้น่ารักน่ารักไปหาคุณหมอ
น้องคุณหมอฉีดตูดแน่นอนเลย
ไอ้ตุดนี่ไปแทนได้ไหม ตุดใหญ่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 302
เย็นๆนะลูก
หนูทำจะตายเลย
โอ้ยดูตีเนี่ย
วันนี้
ลิ้นอะไรเนี่ยลิ้นอะไรกุ๊กเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาสแกนกันนะคะอัลตราซาวด์ดูว่าเหตุเพราะอะไร
ใจเย็นลูก
น้องฟองท้องค่ะ
ส่วนของกระเพาะปัสสาวะของน้องอองฟองนะคะเห็นว่าไม่ได้มีนิ่วไม่ได้เจอเนื้องอกหรืออะไรนะคะ แต่ที่มีความผิดปกติคือหมอเจอเป็นลักษณะของก้อนเนื้อนะคะส่วนของตัวมดลูกมาที่คอมดลูกนะคะ ค่อนข้างถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะคะ
อันตรายไหม
เดี๋ยวเราจะต้องวินิจฉัยกันต่อไปนะคะว่าตัวของก้อนเนื้อก้อนเนี่ยนะคะมันเป็นก้อนเนื้องอกธรรมดาหรือว่าเป็นส่วนของมะเร็งนะคะ
ถ้าเกิดสมมติเป็นเนื้องอกนี่ระยะไหน
เราจะส่งชิ้นเนื้อไปตรวจอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นระยะไหนแต่เจอก้อนเนื้อเนี่ยแน่นอนนะคะ
ไม่เป็นไรไหม
แต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็ง
อาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งก็ได้ค่ะแต่ก้อนเนื้องอกเนี่ยมีแน่นอนนะคะ
แล้วปกติปัสสาวะที่เป็นเลือดนี้เกิดจากเนื้องอกเหรอครับ
ค่ะ จากเนื้องอกตัวนี้เลยค่ะเป็นหลักแล้วก็เนื้องอกตัวเนี้ยค่ะพวกนี้ส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่น้องเขาไม่ได้ทำหมันเนาะพอไม่ได้ทำหมันเนี่ยส่วนของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะหลั่งออกมาค่อนข้างมากอาจจะมากจากเรื่องของก้อนเนื้องอกนี้ได้นะคะแล้วก็ไปเหนี่ยวนำจะเห็นว่าน้องฟองขนเขาค่อนข้างบางมากนะคะเป็นเหตุจากเรื่องของระบบฮอร์โมนที่ผันแปรไปหรือว่าเอสโตรเจนที่เยอะขึ้นมีโอกาสได้ทั้งนั้น
ครับ ไม่ตายฟังพี่หมอ
แล้วน้องผ่าตัดหรือเปล่าอ่ะไม่อยากให้มันผ่าตัดอะเดี๋ยวมันตายอ่ะ
อันนี้คือเราต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนแล้วก็รอผลกี่วันครับ
รอผลประมาณ1สัปดาห์แล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ตัวผลเซลล์อะค่ะผลเซลล์ผนังช่องคลอดเดี๋ยวหมอดูให้เลยนะคะตรงนี้ก็
ครับ
ทราบผลภายในประมาณครึ่งชั่วโมงเลย
หลังจากนั้นนะครับหมอก็เอาเซลล์ผนังช่องคลอดของน้องฟองเนี่ยไปตรวจดูว่าเป็นชิ้นเนื้อร้ายหรือว่าชิ้นเนื้อดีนะครับแล้วต้องรอผลประมาณ30 นาที
มันตายอะ
เดี๋ยวเรารอเซลล์ก่อนอาจจะไม่เป็นก็ได้
หนูไม่เป็นหรอกนะไม่เป็นไรค่ะยิ้มไว้เก่งมากเลย
ออกมานั่งตรงนี้ไม่ได้ นั่งตรงนี้ไม่ได้ไปนั่งดีๆยังไม่เป็นเดี๋ยวรอผลก่อนถึงเป็นก็รักษาทันเชื่ออูดิ
ไม่เอา ไม่อยากแล้วถ้าเขาผ่าตัดแล้วน้องฟองไม่ฟื้นอ่ะ
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวค่อยร้อง อย่าเพิ่งร้องไม่ต้องร้องไปนั่งตรงอื่นดีๆไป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 
จะนั่งตรงนี้
จะนั่งตรงนี้ทำไมพี่เมย์เป็นบ้าหรือเปล่ามานี่ คือตอนนี้ต้องรอหมอแอนนะครับเอาชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนนะครับแล้วก็ดูกันอีกทีรอประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครึ่งชั่วโมง ไม่เป็นไรเลยนะ จริงๆนะ ไม่เป็นไรน้องฟองเป็นมะเร็งป๊าป๊าก็รักษาหนูได้เลยนะ
ถึง เอาล่ะครับทุกคนได้เวลาไปฟังผลกันแล้ว
ก็ ผลเซลล์ผนังช่องคลอดนะคะที่เมื่อสักครู่หมอเก็บไปตรวจนะคะออกแล้วนะคะค่ะของน้องฟอง หมอพบเซลล์ ของตัวเซลล์มะเร็งที่ช่องคลอดของเขานะคะ
บอกแล้วว่าน้องฟองเป็นมะเร็ง
ค่ะ สาเหตุของการเกิดมะเร็งที่ส่วนของมดลูกหรือตัวช่องคลอดเนี่ยเกิดจากน้องฟองเนี่ยไม่ได้ทำหมันตั้งแต่ก่อนวัยเจริญพันธุ์ปกติเนี่ยการทำหมันก่อนวัยเจริญพันธุ์เนี่ยช่วยลดอุบัติการเกิดมะเร็งของระบบสืบพันธุ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเลื่อนเวลามาค่อนข้างนานมันจะหลายๆสาเหตุเลยนะคะของเขา
น้องจะหายไหมอะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร แล้วมันหายขาดนะครับถ้าเกิดสมมติผ่าออกไป
หลังจากที่ตัดออกเนี่ยค่ะเราจะต้องส่งชิ้นเนื้อตรงนี้ไปตรวจดูซ้ำอีกทีหนึ่งด้วยนะคะเพื่อ confirm ว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนแล้วก็อยู่ใน stage ไหนของโรคนะคะหลังผ่าตัดออกส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาก็หายนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการทำเคมีบำบัดต่อ
ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ค่ะทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะ
แต่ว่าหายขาดได้ไหมครับคุณหมอ
หายขาดได้ค่ะ
หายขาดได้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรรอก่อนรักษาได้คุณหมอแอฟเขาบอกแล้วรักษาได้รักษาได้ไง
ใช่รักษาได้ค่ะรักษา
ผมคิดไปแล้วล่ะครับว่าสักวันหนึ่งอ่ะไม่ลูกของผมตัวใดก็ตัวหนึ่งอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่าร้ายๆแบบนี้ เราต้องเจออะไรร้ายๆแบบนี้ สู้ต่อไปคือมะเร็งมันมีอยู่2แบบครับทุกคนมะเร็งคือมันมีเนื้อร้ายกับเนื้อดีใช่ปะถ้าเนื้อดีเนี่ยมันจะโตช้าแล้วก็อยู่เป็นจุดบริเวณใดบริเวณหนึ่งเฉพาะจุดแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อร้ายนะครับมันจะโตเร็วแล้วก็แพร่ไปยังอวัยวะอื่นๆได้เร็วก็จะอันตรายนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเพราะว่าแม่ผมเอาจริงๆนะทุกคนแม่ผมเป็นมะเร็งคือแบบแม่ผมเป็นโรคทั้งใบของผมเลยแล้วตอนที่ผมรู้ว่าแม่ผมเป็นมะเร็งครั้งแรกผมแบบไม่ได้ร้องไห้นะตัวเราไม่ได้ร้องไห้เราไม่ได้ตั้งใจร้องไห้แต่ว่าตาน้ำตามันไหลแบบไหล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 ออกมาเพราะว่าเรายอมรับความจริงไม่ได้ว่าถ้าเราร้องไห้มันแสดงว่าเรายอมแพ้แล้วก็เชื่อว่าแม่ผมจะต้องเสียชีวิตผมก็เลยไม่ยอมแพ้แล้วก็คิดมาตลอดว่าจะร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้เท่ากับยอมแพ้แต่น้ำตาผมไหลแบบไหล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 นะมากผมจำได้เลยวันแรกที่ผมรู้ว่าแม่ผมเป็นมะเร็งนะผมขับรถผมอยู่กับพี่ผู้จัดการคนนึงสมัยก่อนแล้วผมน้ำตาไหลไหลไหลแบบไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบ มาทำให้ผมแบบอ่อนแอได้อีกแล้วถึงน้องฟองจะเป็นมะเร็งผมก็จะรักษาให้หายให้ได้เป็นเนื้อร้ายจริงๆแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่มากถ้าเกิดเรารักษาเร็วเราก็อาจจะรอดอยู่ไม่เป็นไร ด้วยความที่น้องฟองเขาตัวเล็กถ้าเกิดเขาอยู่ในห้องผ่าตัดปกติอะไม่ว่าจะผ่าอะไรแค่ดมยาสลบก็มีโอกาสเสียชีวิตแล้ว
กลัวมันตาย
ไม่ตายโอ้ทำมันไม่ตายแน่ๆโอ้รักษาได้แน่นอนพี่เว
มันเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วหมอออกมาหมอบอกว่าน้องไม่อยู่แล้วอะ
ไม่อยู่อะไรหมอเขาเก่งจะตายหมอคนนี้ผ่าตัดฟันๆมาแล้วไงฟองเก่งจะตายใช่ไหมคะลูกลูกสาวป๊าป๊าเก่งอยู่แล้วเนาะเก่งไหมคะ รักป๊าป๊าก็รักหนูนะนั่นแหละเราต้องทำข้าวให้น้องฟองกินก่อนตอนนี้วันนี้เราจะไม่เอาข้าวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตจะไม่เป็นข้าวที่เป็นอาหารกระป๋องหรืออะไรเพราะว่ามันมีแป้งเยอะเขาบอกให้กินผักใช่ไหมผักมันก็มีคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งแป้งก็เปลี่ยนพลังเปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้ำตาลคืออาหารของมะเร็งในโซเชียลเขาบอกให้กินมะเขือเทศหมากินมะเขือเทศไม่ได้นะครับกินถั่วอย่างเงี้ยไม่ได้ท้องอืดตายเลยทำไมหนูตาแป๋วจังเลยหนูตาแป๋วอย่างนี้เลยอ่ะจุ๊บหยา
จุ
จุ๊บ จื๊บ
อารมณ์เดียว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูเป็นเนื้อนะครับเนื้อผมก็จะใช้เป็นเนื้อปลาเพราะว่าเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายโปรตีนอีกชนิดหนึ่งที่มีคาร์โบไฮเดรตน้อยนะครับก็เป็นไข่โรยน้ำมันปลาแซลมอนที่เราให้กินเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน
ปลาแซลมอนให้น้องฟองมีไข่ต้มด้วยนะใส่หม้อไปครับผมน้องฟองจะต้องชอบกินแน่เลย
โอ้โห
ป๊าป๊าขาเร็วๆค่ะหนูอยากกินแซลมอนแล้วนะแซลมอนใหญ่เรียกป๊าป๊ามานี่ก่อนป๊าป๊าจะให้กิน
โอ้ดึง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 เลย
ชอบใหญ่น้องฟอง
ตอนนี้เนี่ยไข่ก็คลุกเคล้าเข้ากันกับเนื้อปลาแซลมอนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำมันปลาแซลมอนเสริมภูมิคุ้มกันกันหน่อย
เอาไปเลยสองหยด
โอเคครับ
กลิ่นหอมมากเลยน้องฟองหาน้องฟองมารอกินแล้วหา มาใหญ่
หุยหอม
หอมวันนี้ป๊าให้กินเยอะๆเลยหนูจะได้มีแรงเยอะๆเลย
น้องฟองจะชอบหรือเปล่านะ
ต้องชอบสิดิ้นขนาดนี้
น่าจะไม่ชอบอ่ะ
โอ้โหดูจ้องขนาดนี้
กินใหญ่
โอ้ยกินเก่งมาก
กินเยอะๆนะ
จะได้แข็งแรงให้พี่เมย์นะลูกเอ้ย
โอ้ยเมนูนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่น้องฟองชอบนะครับเป็นเนื้อปลานะปกติก็ให้กินแบบเป็นกระป๋องนะครับมันมีคาร์โบไฮเดรตเยอะเป็นแป้งนะแล้วมันเป็นไขมันดีนะปลาแซลมอนอ่ะคือไขมันดีนะครับแล้วก็มีโปรตีนด้วยนะครับทำให้ร่างกายแข็งแรงทำให้ย่อยง่ายด้วยนะเพราะมันเป็นเนื้อปลา
กินทุกวันเลยได้ไหม
เนื้อไข่ใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็นหลากหลายเมนูนะครับ
เพราะว่าป๊าป๊ารักน้องฟองใหญ่
ป๊ารักน้องฟองนะ โอ้เอาไปทั้งก้อนเลย
จะหมดแล้ว
เร็วมาก
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการน้องให้อีกทีนะครับตอนนี้พี่เมย์ก็หลับแล้วนะหลับปุ๋ยแล้วคงเหนื่อยแล้วนะครับร้องไห้จนเหนื่อยด้วยนะน้องฟองก็ตื่นป๊าป๊าพูดเสียงดังแบบ นอนจับมือกันหลับเยยนะโอเคครับเดี๋ยวเราให้น้องฟองได้พักผ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมอัปเดตสถานการณ์เป็น step step อีกทีนึงนะครับก็สงสารทั้งน้องฟองแล้วก็พี่เมย์นะครับเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งร้องไห้ครับถ้าเกิดเราร้องไห้อะคือเรายอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับถึงจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งเนี่ยผมว่ายังไงก็รักษาทันเพราะว่าเราเจอตั้งแต่ระยะแรกยังไงก็มีโอกาสรักษาได้อยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
อืมกับน้องฟองเหรอ
น้องฟองก็มีพี่เมย์คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขนาดนอนยังจับมือกันเลยนะ ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าน้องฟองจะหว่าเวนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะทุกคนสับสนไปหมดเลยคลิปนี้ อะไรตีกันในหัวเยอะแยะไปหมดเลยสวัสดีบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไม่ค่ะ
นอนไปนอนไปจับไหมน้องฟองจับมือ น้องฟองป๊าป๊ารักหนูนะคะ
พี่เมย์รักหนูมากกว่านะ
ป๊าป๊ารักหนูมากกว่านะ
ไม่
พี่เมย์ดูแลไม่ได้หรอกป๊าป๊านี่แหละจะดูแลหนูนะ
ไม่ดูแลได้พี่เมย์รักหนูนะ
โอ้ยบักน้อยๆเอ้ยนี่แหละ แต่ก่อนจบผมขอคิดพูดอะไรหน่อยได้ปะผมคิดไปแล้วว่าวันหนึ่งอ่ะน้องฟองอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าน้องฟองอ่ะตัวเล็ก คือมันเป็นไซส์ teacup อ่ะคือเล็กกว่านี้ได้อีกนิดเดียวอ่ะคือเวลาน้องฟองเห่าหรืออะไรเงี้ยมันมีลำไส้ทะลุจะทะลุตูดอยู่แล้วผมพูดจริงๆนะคือเครื่องในน้องฟองในร่างกายยังใหญ่กว่าตัวน้องฟองอีกอ่ะคิดดูแล้วกัน อันนี้มันเป็นกรรมพันธุ์นะครับก็คิดไปแล้วแหละว่าน้องฟองเนี่ยอาจจะป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าตอนโตนะครับก็มีเนี่ยแหละขนร่วงที่ตัวเนาะจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราจะตรวจสุขภาพเรื่อยๆแบบถี่ๆมันอาจจะไม่แข็งแรงเท่าแบบอาฟงมาเฟียอะไรเงี้ยต้องเข้าใจอันนี้เป็นข้อแบบจริงๆอะนะนอนสิมันตื่นมาฟังทำไมอะ
อ๋อก็อูเสียงดังอ่ะฟังนอนไม่ได้
โอเคครับ บ๊ายบาย